ต่ออีต่อพี อี พี แรกนะครับ อันนี้ อี พี สองก็จะพามารับชมหน้างานนะครับ ที่เอา เอาดินมาลง นะครับ ก็จะเป็นรถไถครับรถ อ่าคูโบต้า น่าจะเป็น สี่สิบหรือห้าสิบแรงไม่รู้นะครับตอนนั้น ก็จะจะกบเนี่ยครับ กบไปเรื่อย จนกว่าคันจะหมดนะครับ กบแค่คันหมด ก็จะ หรือคันออกก็จะทำ โอ้ยุบเลยครับ ยุบเลย เดี๋ยวเราดู ถอยแค่ยุบนะครับ บ่อนี้เขาก็จะเอาน้ำออกครับ เอาน้ำออกก็ก็เอาแมคโครมาลื้อ ลื้อนี่ไปทิ้ง ลื้อเพื่อถมดิน โอ้ แรงครับแรงครับ โดดขึ้นหลุมบ่องเลย ผมไม่ไกลนะครับ ตรงจากแมคโครตักดินมา เอามาลงหน้างานก็ไม่ไม่ไม่ไกลครับ ไม่ไกล ก็ ก็จะวิ่งบนนี่ครับ บนคัน ก็จะเป็นคัน คันบ่อกุ้งนะครับ วิ่ง นู่นครับ ก็ ไม่ไกลกัน นี่ครับ ก็จะทำการถม ถมไปเรื่อยๆนะครับ ผมแค่คันที่ตรงที่ไปถ่ายแมคโครมาเมื่อกี้ เอ๊ะมา มาตอนรื้อไม่ทันนะครับ เขาเขาก็มีปลาไหลด้วยนะ จะเป็น ปลากกไง โอ้บ่อเบิ่มเลย เดี๋ยวอันนี้ก็น่า น่าจะรื้ออีกหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ถ้ารื้ออีกก็น่าจะมีปลาไหล เดี๋ยววันรื้อเราต้องมา มาชมกันหน่อย ไม่เจอกันนานแล้วปลาไหลเนี่ย ครับ เดี๋ยวรอ มาแล้ว ครับรอรับชมกันยาวๆนะครับ หกล้อถ่ายดินกันวันนี้ ก็ อู่ช่างเหน่เขาก็จะมีครบวงจรนะครับ รถเกี่ยว รถเทรลเลอร์แมคโครหกล้อ โอ้ถ้าเนี่ยครับถอยลงแบบนี้ถ้า คนไม่มีฝีมือนี่ ถ้าถอยไปยุบแล้วไม่ไม่หยุดนี่ฝืนไปต่อมีจมนะครับเนี่ยเนี่ยครับโอ้ย เข้าไปหน่อยเดี๋ยวยุบเลย เนี่ยพอยุบแล้วก็ต้องดำนะ ไปไม่ได้ถ้าไปแล้วดินถีบออกก็ อาจจะจมกันเลยทีเดียว โอ้เดินนิ่งครับเดินนิ่งคันนี้ อันนี้เมื่อกี้ถาม โอ้เสียงท่ออย่างแพทเลยนะครับคันนี้ ถามว่าถามเต้นนท์ว่าใครขับก็ว่า เสียชาญนะครับลูกช่างเหน่ครับ ขับเองครับ ก็เอาไมโครปกติเสียชาญก็จะเป็นคนขับแหละ แต่วันนี้ให้เสียนนท์มาขับแทนตัวของเสียชาญไปขับรถหกล้อแทน ไปแล้ว นี่ก็ มาอีกคันครับวันนี้ โอ้ โอ้หน้ารถติดว่าหงทองเลยทีเดียวนะครับคันนี้ หงทองนี่คือ เดี๋ยวต้องเราต้องไปถามเจ้าของรถว่าหงทองที่ติดหน้ารถนี่คือ สติกเกอร์อะไรทีมงานหรืออะไร ก็ถ้า ภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ตกขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ว่าอันนี้ก็แพทเหมือนกันนะครับ อ่ะรถไถติดเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามารับชมรถไถดันดินกันต่อ โอ้โห โหมีเทอร์โบด้วย เสียงปู้เลย อ๋อ อยากให้ยับหน่อย อ่า อ่ารถมารถมาโอ้โห ดีนะบอกไม่บอกนี่ แม่ เสียงแต่ตามช่ามาเลย อยู่ไกลๆไม่บีบนะมาบีบไกลๆก็ตกใจครับ เลยมาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยยังไม่ลงบ่อเลย โอ้พอแล้วพอแล้ว ยังไม่ลงบ่อเลยเหลือตั้งไกล โอ้โห โอ้แรงครับไปกันเลยทีเดียว อืมสติกเกอร์ไม่มีน่าจะเป็น สี่เจ็ด น่าจะเป็นสี่เจ็ด ไม่แต่ผมชอบใจเสียงเทอร์โบ เราดีแล้วกัน ไหนไหน อ่าผมว่าแล้ว ผู้ตรวจผู้ตรวจการ อืม ผมชอบนะครับเสียงเทอร์โบหอนๆแบบนี้ชอบ มันดูเป็นเอกลักษณ์ และเท่ดิ น่า ครับผม แรงแรงแรง ไปครับเดี๋ยว เสร็จแล้วรอรออ๋อนู่นนู่นเลยตรงนี้กอง ดันมา ผมคนหนึ่งครับก็ชอบขับนะครับสี่เจ็ด สี่เจ็ดแรงกับห้าสิบแรงผมว่ามัน กำลังดีครับการดันดินหรือตีเลน ไถนาก็ไปดี กำลังดีครับรถ กำลังใช้งาน อ่าอย่างสามหกหรือสามสี่ มันก็จะดูเล็กไป นี่ครับนี่ก็มาอีกคันหนึ่งแล้ว ก็ ตักกันอยู่ใกล้ๆก็จะไวหน่อย อันนี้ก็จะเป็น ฮีโน่นะครับฮีโน่ เอาละเราถ่ายจอดละ เดี๋ยวเรามารับชม หกล้อ กันแบบยาวๆเลย อ่า เนี่ยอาจารย์ปลูกปลูกอยู่อ่ะ โอ้นี่ครับเจ้าของเจ้าของที่เจ้าของบ่อ โอ้ยยุบยุบ โอ้โห หวบเลย จมยุบแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับ อุ้ยมามาดูข้างหลังก็ ผมว่ายุบเยอะอยู่นะ บางเลนงอเลยอ่ะ โอ้ชิวๆครับ มาเอารถไถไป ดันทางหรือเปล่าไม่รู้ครับเจ้าของ อืม โอ้มีเด้งด้วยคันนี้ แรงแรง มา เหลาอีกอ่ะเหลาอีกอ่ะท่อดังเหลาอีกอ่ะ โอ้ ระวังจะเลยลงไปในบ่อเด้อ แม่ เฮ้ยใช่เสียชานขับเปล่าเนี่ย อ๋อ เฮ้ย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  เอาดีๆนะเอาดีๆนะ โอ้ยฝั่งงูยุบจำหนับเลยครับนะ โอ้โหไม่ใช่ปัญหา อืม เสียงท่อนี่บาดหัวใจดีเหลือเกิน มันต้องอย่างนี้ครับรถวัยรุ่น โอ้ โอ้